อุ้ยน่ารักมากเลยตัวเล็ก <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขาล้อมหมวกกองบิน5จังหวัดประจวบนะทุกคน วันนี้เราไม่ได้มาเดินขึ้นเขาล้อมหมวกนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดให้ขึ้นไปนะครับ เขาจะเปิดช่วงเทศกาลนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมกับ สัตว์คุ้มครองที่หาชมยาก น้องค่างแว่นถิ่นใต้นะทุกคน น้องจะลงมาไม่บ่อยเลยอ่ะ คือน้องอยู่บนเขาอะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้น้องลงมาแล้วนี่เลยครับ ทุกคนนี่เลย มาแล้ว ค่างแว่นถิ่นใต้ พี่อันนั้นลูกเหรอครับ ตัวสีทองทองอ่ะ
ใช่ค่ะ น้องสีทองนี้วัยไม่เกิน6 เดือนนะคะ ขนน้องจะเป็นสีทองค่ะ ถ้าเลย6 เดือนไปแล้ว
อ๋อ
ขนน้องจะเปลี่ยนสีเหมือนสีแม่นะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนจากหัวและหางไปตรงกลางลำตัวค่ะ
อ๋อ
โอเค
นี่นะทุกคน
อาโน อาจิ๋วจิ๋วเอาอันเดียว
มีเยอะไหมครับพี่ที่นี่
ที่นี่มีเยอะนะคะ มีประมาณ200กว่าตัวค่ะ
โอ
แต่เขาจะมีทั้งหมด4ฝูงนะคะแต่ฝูงนั้นน่ะไม่ได้ลงมาเพราะว่าจ่าฝูงเนี่ยสู้จ่าฝูงอื่นไม่ได้
้ โอ้ อันนี้1 ใน 4นะครับ
ใช่ค่ะอันนี้1 ใน 4ค่ะ นี่เป็นฝูงที่2ที่แยกมาจากฝูงใหญ่ข้างศาลเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกค่ะ ฝูงนี้จะเป็นฝูงตั้งชื่อให้ว่าฝูงพี่เบิ้มนะคะ
ฝูงที่เพิ่มนะทุกคน
อ่ะ ฝูงพี่เบิ้มมีน้องจิ๋วน้องจ๊าบน้องแจ่มน้องจอม
อ๋อ
นี่พี่หนิงค่ะนี่ตั้งชื่อว่าพี่หนิง พี่หนิงจอมซนพี่หนิงชอบกระโดดขี่คอนะคะ
ครับ